นี่ท่านผู้ชม น้ำซีอิ๊วนะครับที่ใช้ก็จะใช้เป็นน้ำซีอิ๊วที่ใช้กับก๋วยเตี๋ยวหลอดฮ่องกงเลยนะฮะอันนี้ทำให้ชมนะครับท่านผู้ชมกลับไปชมคลิปเก่าได้นะครับเราก็ราดลงไป อย่าให้โดน ตัวเนื้อของ ปลาเรานะครับรวมถึงไส้กุ้งนี่นะฮะจะสีไม่ค่อยสวยนะครับปลาจะไส้กุ้งนึ่งซีอิ๊ว สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติกับ EP นี้ก็เป็นช่วงของคอร์สสอนเมนูติ่มซำกับเมนู ปลายัดไส้กุ้งนึ่งซีอิ๊วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาแล่ปลากันก่อนนี่นะฮะปลาที่เลือกใช้วันนี้เป็นปลากระพงไซส์ใหญ่นะครับต้องไซส์ใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราจะแล่เอาเฉพาะเนื้อถ้าปลาตัวเล็กเนี่ย เนื้อปลาเนี่ยจะบางนะครับเราจะเอาเนื้อปลาออกมาห่อ ต้องใช้ปลาตัวใหญ่นิดนึงนะครับอันนี้ผมได้ขอดเกล็ดเอาเหงือกเอาไส้ออกเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเราก็จะมาแล่เอาเฉพาะเนื้อส่วนตัวกระดูกตัวก้างเนี่ยผมจะนำไป ต้มทำเมนูอื่นก็ได้นะครับ เราก็จะ นำเนื้อไปเข้าฟิต ให้แข็งแล้วค่อยมาสไลด์เป็นแผ่นเพื่อที่จะห่อนะครับเนื้อกุ้งครึ่งกิโลนะครับเราก็จะใส่มันหมูลงไปด้วย1ขีดนี่นะฮะ น้ำหนักรวมก็จะเป็น6ขีดนะครับจะใส่เกลือลงไปที่ครึ่งช้อนชาผงชูรสครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย3ช้อนชาแล้วก็จะเป็นแป้งมันจะเป็นแป้งมันไทยก็ได้แป้งมันฮ่องกงก็ได้อยู่ที่ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็จะแต่งกลิ่น ด้วยพริกไทยป่นอยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็จะเป็นน้ำมันงาแล้วก็นำกุ้งของเราลงเครื่องเลยนะครับอันนี้มันหมูนี่อยู่ที่2ขีดนะครับผมจะลงแค่ขีดเดียวนะครับให้น้ำหนักได้6ขีดนะครับ พอ ตัวเนื้อกุ้งกับมันหมู เข้ากันนะครับเราก็มาลงเป็นรสชาตินะครับ ลงเป็นเกลือลงไปเลยครับ ผงชูรสครับ ผงปรุงรส แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย นวดรสชาติกับ เนื้อกุ้งแล้วก็มันหมูเนี่ยให้เข้ากันให้เหนียวก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาลงเป็นแบบพริกไทยแล้วก็น้ำมันงารวมถึงแป้งมันทีหลังนะฮะ พอไส้กุ้งของเราเนี่ย เริ่มเหนียวนะฮะเข้ากันกับรสชาติเรียบร้อยนะครับเราก็มาลงเป็น พริกไทยป่น ประมาณครึ่งช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะเดี๋ยว ไส้เราเนี่ยจะสีแบบ สีค้ำนะครับสีไม่สวยตามด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชา นี่นะครับ แล้วก็นวดซ้ำนิดนึงครับ เราก็จะมาลงเป็นแป้งมัน สุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็นวดซ้ำให้เหนียวเลยนะครับ โดยแบบช้าเหมือนเดิมครับ ไส้กุ้งเราก็จะแบบขาวๆเนียนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัดพักลงกระมังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไส้กุ้งเราเข้าตู้เย็นให้ไส้กุ้งเนี่ยเซ็ตตัวเดี๋ยวเราจะนำมาห่อกันเราก็จะมาแล่ปลาต่อนี่นะฮะปลาที่เราแช่ไว้ในช่องฟิตนะครับให้เซ็ตตัวนี่นะฮะให้มีความแข็งจะแล่ง่ายนะครับนี่นะครับ เราจะมา แล่ปลาสไลด์เป็นแผ่นนะท่านผู้ชม นี่นะฮะสังเกตว่าด้านนอกเนี่ยจะมีความแข็งนะด้านในยังแบบนิ่มๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ก็แล่ง่ายแล้วฮะ แล้วก็แบ่งปลาเรา อย่าลืมเวลาแล่ปลานะฮะให้ดึงกระดูกออกด้วยนะฮะดึงก้างปลาจะมีก้างตรงกลางด้วยนะฮะ ดึงออกเอียงมีดเยอะนิดนึงท่านผู้ชมตรงกลางแผ่นประมาณสัก1 นิ้วนะฮะความกว้างนะครับ แต่ความหนานี่ไม่ต้องเยอะนะฮะ ให้เป็นแผ่นนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม นะ นี่นะฮะ ให้มีแบบความกว้างของแบบ ชิ้นปลาเนี่ยเยอะนิดนึงนะครับนี่นะฮะก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับทำให้ดู1ชิ้นก่อนนะครับนี่ก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าชิ้นเกือบ20ชิ้นแล้วนะครับนี่นะฮะ พอเราได้เนื้อปลาแล้วนะครับ ไส้กุ้งเราที่แช่ไว้ก็เซ็ตตัวแล้วนะฮะนี่นะครับ เราก็จะบีบไส้ของเรานะครับ อย่าให้ใหญ่มากนะครับเพราะเราจะมี ตัวเนื้อปลาเนี่ยห่ออีกรอบนึงนะฮะบีบเป็นเหมือนลูกชิ้นนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะห่อให้ชมสัก1ชุดนะครับประมาณ4ชิ้นนะครับ แล้วก็นำเนื้อปลาของเราที่สไลด์ไว้นี่นะฮะ ไม่ต้องหมักนะฮะท่านผู้ชม ปลาจะไส้นึ่งซีอิ๊วเนี่ยใช้เป็นปลาแบบสดๆเลยนะฮะไม่ต้องหมักนะครับก็โรเลยนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมก็ตะล่อมตะล่อมให้แน่นๆนะครับให้ได้รูปทรงครับเดี๋ยวพอนึ่งไปเนี่ยจะฟูขึ้นอีกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแล้วก็นำลง ในถ้วยนี้นะครับนำลงซึ้งเลยครับ นี่ครับ แล้วก็นำลงไปนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ เราจะนึ่งอยู่ที่ 6-7 นาทีนะครับท่านผู้ชม นี่นะปิดฝาจับเวลาเลยฮะ 6-7 นาทีเดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับนี่ท่านผู้ชม โดยปกติเลยจะเสิร์ฟเป็นเข่งนะฮะเสิร์ฟในเข่งเลยนะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะ จัดลงจาน ให้ดูสวย ขึ้นนิดนึงนะฮะน้ำซีอิ๊วนะครับที่ใช้ก็จะใช้เป็นน้ำซีอิ๊วที่ใช้กับก๋วยเตี๋ยวหลอดฮ่องกงเลยนะฮะ อันนี้ทำให้ชมนะครับท่านผู้ชมกลับไปชมคลิปเก่าได้นะครับเราก็ราดลงไป อย่าให้โดน ตัวเนื้อของ ปลาเรานะครับรวมถึงไส้กุ้งนี่นะฮะจะสีไม่ค่อยสวยนะครับต้นหอมซอยเป็นเส้นๆนะครับ นิดหน่อยพอนะครับอันนี้เราจะไม่เหยาเหมือนที่เรานึ่งปลาแบบ อาหารจีนที่แบบ ปลาเป็นตัวนะครับ ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดง หั่นเป็นเส้นๆนะครับ แช่น้ำก็จะ สวยๆม้วนๆให้สวยอย่างนี้นะฮะ ผักชี สักหนึ่งใบปลายัดไส้กุ้งนึ่งซีอิ๊วเมนูติ่มซำแบบนี้อร่อยๆนะฮะเมนูเหลาขึ้นโต๊ะเลยสำหรับเมนูนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับที่นำมาฝากวันนี้ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ